ก็ส่งผลดีในเรื่องของการพัฒนาวัยเจริญพันธุ์นะครับ เรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะยิ่งในอนาคตเนี่ยที่เรากำลัง มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องเจริญเติบโตขึ้น ผมคิดว่าเหมือนก้าวกระโดด ภายใน ไม่เกิน10 ปีเนี่ยเชียงรายจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับโอเคครับโครงสร้างพื้นฐานเจริญ แต่ถ้าคนของเราไม่พร้อมความเข้มแข็ง ทั้งร่างกายทั้งจิตใจไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถ พัฒนาควบคู่กันไปได้ ความเจริญมันจะไม่เท่ากัน ต้องขอบคุณทางสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของเมืองรอง นะแล้วท่านก็คงวางแผนท่านคง ดูแล้วว่าในอนาคตเนี่ยเราหนีคำว่าเมืองหลักไม่พ้น เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ต้องดี เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตครับ
หลักนโยบายของประเทศตอนนี้ก็คือต้องมีการเพิ่มประชากรนะคะ เพราะฉะนั้นสมาคมวางแผนครอบครัวเราทำครอบคลุม แล้วก็ให้บริการครอบคลุมด้านอนามัยการเจริญพันธุ์ ตั้งแต่การส่งเสริมตั้งแต่การมีบุตร การฝากครรภ์ส่งเสริมการส่งต่อรับการฝากครรภ์แล้วก็ให้ผู้รับบริการเนี่ยสามารถที่จะมีการท้องอย่างมีคุณภาพ
อันนี้ไม่ทราบท่านนายกสมาคม
จำนวนประชากร คือมีการวางแผนครอบครัว ลดการมีบุตร จน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เขาเรียกว่าค่า TFR คือ Total Fertility Rate อัตราเจริญพันธุ์รวมยอด เราเฉลี่ยอยู่ตอนนี้ประมาณ 1.3 ซึ่งค่อนข้างต่ำนะฮะโดยปกติคนเราเนี่ยควรจะมีลูก2คน มีบุตร2คน ถ้าตัวเราตายภรรยาตาย ก็จะมีคนมาแทนที่2คน แต่ปัจจุบันเราเหลือ 1.3 มันทำให้เกิดภาวะช่องว่าง นะครับ สมาคม บทบาทใหม่เรากำลังจะวางแผนรณรงค์ให้มีการวางแผนครอบครัว เราเรียกว่าเป็น human capital คือการลงทุนในมนุษย์ คือมีลูกได้แต่ควรมีอย่างมีคุณภาพ นะฮะเรากำลังจะรณรงค์ในลักษณะใหม่ ผิดกับอดีตที่เรารณรงค์ที่เรียกว่าไม่ให้มีบุตร เรารณรงค์ว่ามีลูกมากจะยากจนแต่ปัจจุบันไม่ใช่นะครับ การที่เรามีช่องว่างเราขาดอัตรากำลังงาน นะครับ ในต่างประเทศหลายๆประเทศโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยนะฮะ ช่องว่างมากๆเนี่ยทำให้ต้องมีการเอาแรงงานต่างชาติเข้ามานะครับ บางประเทศที่ครึ่งๆเลยนะครับ คือคนในชาตินั้น 50% แรงงานต่างชาติ 50% เกิดความไม่มั่นคง นะครับ ไม่มั่นคง ของชาตินะฮะเรื่องความมั่นคงนี่มีความสำคัญคนต่างชาติอยู่มากๆเนี่ยเขาจะมีปัญหา ประเทศเราต้องรับมือ กับภาวะขาดแคลนแรงงานนะครับ สมาคมก็ต้องรณรงค์เปลี่ยนบทบาทจากให้มีลูกน้อยๆต้องส่งเสริมให้มีบุตรแต่มีบุตรอย่างมีคุณภาพครับ
โอภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสังโฆ สังฆังนะมา กล่าวคณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติ ตาติ
อทินนาตนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีวิทาปุรุรัตนาพุทธนาทิทัสสะปัสสติภวันตุเตยังกิจิรัตนาโลเกวิสติวิเวทาปุรุรัตนังสมานาทิทัสสะปัสสติภวันตุเตยังกิจิรัตนาโลเกวิสมิอังการัญจาอิมัสสมิจาพุทธคุณาการัญจาสมิจาธรรมคุณาการัญจาอิมัสสมิจาสังฆคุณา ขิปเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินา
ผู้รับบริการ ทางสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย จึงได้ย้ายคลินิกสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งใหม่มาที่ เลขที่ 91/45 หมู่ที่ 22 ตำบลร่องเวียง จังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีการจัดการบริการที่ทันสมัย และมีการวางแผนครอบครัวที่ทัน
บุคลากร แล้วก็แขกผู้เกียรติตลอดผู้สื่อข่าวที่เคารพทุกท่าน วันนี้ยินดีนะครับที่ ได้มาเปิด คลินิก ของสมาคมวางแผนครอบครัวครับคลินิกเวชกรรมด้านการวางแผนครอบครัว ซึ่งอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทรา นะครับหรือเราเรียกชื่อย่อสวท นะครับแล้วก็จากที่รายงานเนี่ยเราทราบว่า ต้องขอบคุณสมาคมวางแผนครอบครัวที่ได้ให้ความสำคัญกับจังหวัดเชียงราย
3 2 1 ค่ะ ถือว่าเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สำหรับ ท่านต่อมาเรียนเชิญคุณวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทรา
อันนี้เครื่องไหนด้วย
ก็เราต้องตรวจได้ทั้งโรค ทาง สูตินรีด้วยค่ะแล้วก็โรคทางช่องท้อง
แต่ไม่ได้นอน เพราะเราไม่ใช่โรงพยาบาลนะ เอาเกิดเขาไม่ไหวยังต้องนอนอะไรเงี้ย
ต้องดูแล